สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับช่องตี๋ลำโพงซิ่งแล้วนะฮะ วันนี้นะครับผมแจ้งข่าวนะพี่ว่าไอตัว แปดพัน วัตต์หน้าผมตัวนี้นะครับ ไอตัว DV แปดพัน ไอบราซิลเนี่ย เหลืออยู่ สาม ตัวสุดท้ายแล้วพี่ เดี๋ยวผมจะพามาดูอีกรอบนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูนะครับ เราจะแกะกล่องดูสดๆเลย อันนี้ผมก็ยังไม่เคยแกะนี่เป็นตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวพามาดูอีกรอบนะครับ หน้ากล่องนะครับ บอกได้เลยว่ากล่องสวยมากนะครับ ตัวนี้นี่ให้ดู DV แปดพัน นะครับ แล้วก็ของแท้นะครับ มันต้องมีบาร์โค้ดตรงนี้พี่ให้ดูให้ดูบาร์โค้ดของแท้มันต้องมีบาร์โค้ดตรงนี้นะครับ ที่สำคัญนะไอตัวบราซิลเนี่ย นี่นะครับ ด้านหลังมันก็ได้มีสเปคนะครับ แปดพัน วัตต์นะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมบอกนะว่าห้ามลงต่ำกว่า หนึ่ง โอห์มนะครับ ห้ามลงต่ำกว่า หนึ่ง โอห์มตัวนี้ก็คือขับ มันเป็นแอมป์ดิจิตอลนะพี่บราซิลก็คือขับ sub ก็ได้ หรือขับกลางก็ได้ หรือขับ mid low mid bass ขับได้นะครับ แต่ว่าเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะ มันเป็นแค่หนึ่ง channel นะครับ นี่นะครับ แกะกล่องมานะครับ เราก็จะเจอกับกล่องนะแพ็คมาสองชั้นนะผมแกะให้ดูนะครับ นะครับ แกะให้ดูสดๆเลยนะครับ ว่ามันไม่เคยแกะที่พี่ที่เอาไปมันเราไปแกะเนี่ย เราจะได้รู้นะมันจะเจอแบบนี้นะครับ ให้ดู แกะให้ดูสดๆนะครับ นี่นะครับ ให้ดูงานนะครับ ไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวงนะพี่ไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวงให้ดูนี่นะครับ ในกล่องนะครับ มีคู่มงคู่มือครบนะครับ ให้ดูนะครับ นี่ แกะให้ดู ไม่สวยตรงไหนรบกวนพี่ๆทุกคนเอาปากกามาวงนะครับ นี่งานดูครับ body ไร้ที่ตินะครับ งานสวยมากนะครับแอมป์ดิจิตอลนะครับ ดูดิงานสวยนะครับดูนะครับบาร์โค้ดยิงมาครบนะครับน็อตไม่เคยแกะนะ ของแท้ต้องจะเป็นอย่างนี้นะครับน็อตไม่เคยแกะบาร์โค้ดยิงครบนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับสำหรับคนที่อยากดูนะครับ ตอนนี้นะพี่ ร้านผมนะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษเยอะแยะนะ add ไลน์นะครับ add ไลน์ไลน์ add ตี๋ลำโพงซิ่งนะครับเพิ่งเปิดนะครับไลน์ add ตี๋ลำโพงซิ่งตรงนี้นะไลน์ add ตี๋ลำโพงซิ่งตรงนี้นะ อย่าลืมไป add ราคาตัวนี้ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ทักมาในไลน์ add มีของแถมจัดเต็มจัดให้นะครับ ใครดูแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วย ตัวนี้แรงจัดนะครับ ผมบอกได้เลยว่าไฟถึงหน่อยอร่อยแน่นะครับ ใครดูแล้วสวัสดีทุกคนสุขสันต์วันปีใหม่ครับผม ขอบคุณครับ